วันนี้นะครับมาขึ้นบนหลังคานะครับ ขึ้นบนหลังคา งานโซลาร์เซลล์นะครับ ก็สามารถงานโซลาร์เซลล์ก็ ล้างนะครับล้างนะครับงานล้างนะครับ งานล้างแผงนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ของที่แห่งหนึ่งนะครับ ของที่แห่งหนึ่งนะครับ ก็มันจะมี เวลาเขาทำนะครับจะมี ระบบน้ำนะครับ เอาไว้ในงาน PM นะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อ PE นะครับมีน้ำ อัดน้ำขึ้นมาเลยนะครับมีระบบน้ำให้มาเรียบร้อยนะครับ สำหรับ ทางเดินครับใช้ ล็อกไวเวย์ตัวนี้เป็นสาขาใหญ่นะครับ เป็นเหล็ก เขาเรียก metal sheet นะน่าจะประมาณ metal sheet นะครับ metal sheet ประมาณนี้นะครับ ครับใช้กับวิธีการเกาะนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ใช้ ประแจหกเหลี่ยมล็อกนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกประมาณนี้นะครับล็อกอยู่เลยนะครับแล้วก็ยึดสองฝั่งนะครับ ทำเป็นทางเดินนะครับทางเดินนะครับ ส่วนนี้เป็นระบบน้ำนะครับ เอาไว้ขึ้นมา อัดขึ้นมาเวลาล้างแผงนะครับ ก็ให้มาเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้เป็นงานยากนะครับ ก็มีน้ำขึ้นมาให้เรียบร้อยสะดวกสบาย ดีกว่าล้างแอร์อีกนะครับก็งานล้างแอร์ก็ส่วนนู้นนะครับ แอร์ไม่มีน้ำนะครับ แต่โซลาร์เซลล์มีน้ำขึ้นมาให้เลยนะครับ แอร์ก็น่าจะต้องแต่แอร์ก็มันก็ต้องใช้ปั๊มอัดนะครับ น้ำมานะครับ มีน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับ ยังไหลอยู่นะครับก็แผงก็น่าจะประมาณ450วัตต์นะครับประมาณนี้ ต่อขนาน อนุกรมก็แล้วแต่นะครับก็ขึ้นดูเวลาติดตั้งก็ จะมีส่วนของรางตรงกลางนะครับตรงกลางเป็นไว้ เป็นทางเดินนะครับไว้ทางเดินเป็นทางเดินนะครับแล้วก็เดินท่อน้ำด้านข้างนะครับ แล้วก็ส่วนของสาย DC cable นะครับ DC cable มันจะ วิ่งจากสุดนู้นไปสุดนู้นนะครับ DC cable มันจะวิ่งจากสุดนู้นไปสุดนู้นแล้วก็ไปหาชุดอินเวอร์เตอร์ฝั่งนู้นนะครับก็มาดูกันเป็นคร่าวๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ สำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับผม ล่อฟ้านะครับสำคัญนะครับ ระบบก็ ผมก็ยังไม่ชำนาญนะครับแต่เคยขึ้น มาติดตั้งของ สาขาหนึ่งนะครับสาขาหนึ่งนะครับ ขึ้นมาติดตั้งนะครับก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดนะครับ ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ เคยเข้ามาติดตั้งแล้วก็ เป็นช่างแบกแผงนะครับง่ายนะครับตัวนี้ก็คือส่วนของ กันฟ้านะครับ ตัวนี้ก็คือกันฟ้าถ้าเป็นสาย มีเนียมใช้ขนาดประมาณ45นะครับ ขนาดประมาณ45สแควร์มิลนะครับ ส่วนนั้นเป็นล่อฟ้านะครับตัวนี้เป็นราวกันตกนะครับ ตัวนี้เป็นราวกันตกนะครับแบ่งเขตนะครับ เอาไว้ให้ช่างขึ้นมาก็คือไม่ให้เดินไปฝั่งนู้นนะครับอันตรายเดี๋ยวจะหล่นประมาณนั้นนะครับ เป็นราวกันตกนะครับ แล้วก็ ไฟนะครับ ตัวนี้เป็นกราวชุดกราวนะครับผมไม่มั่นใจว่าผมไม่ได้เป็นคนติดตั้งเองนะครับ แต่ผมขึ้นมาล้างนะครับขึ้นมาล้างนะครับ ส่วนนี้ก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ ต่อ กราว นะครับขนานกันนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ตัวนี้กราวชุดนี้ใช้สายประมาณอลูมิเนียม45สแควร์มิลนะครับ แต่ถ้าเป็นสาย ทองแดงน่าจะใช้ประมาณ25สแควร์มิลนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับสำหรับ กราวนะครับ ระบบกราวนะครับ จะมีรอบเลยนะครับจะมี ส่วนนู้นนะครับเสาอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็วิ่ง ออกฝั่งนี้นะครับ ด้านนู้นนะครับ กันฟ้าผ่านะครับฟ้าผ่าถ้าเกิดฟ้าผ่าคืออุปกรณ์พวก ที่ใช้นะครับ ในระบบ อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวแปลงไฟนะครับ ราคาสูงนะครับ อันตรายนะครับถ้าฟ้าผ่าขึ้นมานะครับ มันจะมีปัญหากับ อุปกรณ์อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ตัวอื่นด้วยนะครับ ก็ทำให้แผงเสียก็เป็นไปได้นะครับ ครับฟ้าผ่านะครับตัวนี้ ครับล่อฟ้านะครับ ติดตั้งทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ครับแต่ถ้าเป็นสายอลูมิเนียมก็ ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน ส่วนนี้เป็นราง นะครับ ส่วนของรางตัวนี้รอยต่อเราต้อง รางไฟตัวนี้ครับรางไฟเวตัวนี้ ต้องจำเป็นต้องจ้ำด้วยนะครับจ้ำระหว่าง รอยต่อนะครับ สายกราวนะครับ กราวยาวมากครับนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่เก่งเรื่องโซลาร์เซลล์ยังไม่ ศึกษาได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมก็ยังมีประสบการณ์น้อยนะครับอธิบายพอคร่าวๆนะครับในแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้ติดตั้งมาประมาณสัก2 ปีนะคิดว่าประมาณ2 ปีนะครับ เพราะว่าชุด ที่ติดตั้งชุดนี้นะครับ มาฝั่งนี้ผมติดตั้งสาขาใหญ่นะครับสาขาใหญ่สุราษฎร์นะครับ ไวเว มันจะรวมไฟชุดนี้นะครับมันจะรวมไฟ จากจุดนู้นนะครับ มาหาจุดนี้จุดนี้มาไวเวชุดรวมกันเป็นบัสไวเวมานี้ออกนี้ เข้าไปห้องอินเวอร์เตอร์ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายรูปไปดูนะครับ แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ทำงานไฟก็โดดขึ้นมาเล่นงานโซลาร์เซลล์ได้นะครับผม ก็ไม่ถึงกับยากมากนะครับตรงนี้เป็นรอยต่อ นะครับแล้วแต่ที่นะครับนั่นนะครับ นะอุปกรณ์นะครับ พอส่วนนี้ก็คือได้มาตรฐานนะครับ เป็น ร้านเป็นห้างแห่งหนึ่งนะห้างเล็กนะห้างเล็กเป็น market นะครับ ห้างแห่งหนึ่งที่เขาใช้ ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้นะครับ พวกเซ็นทรัล ห้างใหญ่ๆโลตัสบิ๊กซีไม่ทราบนะครับ แล้วก็สถานีย้อนสัญญาณนะครับ ก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะครับกล่องตัวนี้ผมไม่มั่นใจ น่าจะเช็คแดดนะตัวนี้นะครับ น่าจะเช็คปริมาณแดดนะครับ ไม่มั่นใจตัวนี้นะครับ พอดีผมก็ไม่ได้รู้หมดนะครับ มาส่วนนี้นะครับไฟฝั่งนู้น ขึ้นรางไวเวนะครับต่อแผงแต่ละชุดเข้ารางไวเวทั้งหมดนะครับแล้วก็ขึ้นตัวนี้รวมกันแล้วก็วิ่งไปทางฝั่งนี้นะครับ เข้าไปหา ห้องอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดระบบเล็กๆเหมือนพวกเรานะครับมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าขนาดไม่เล็กเลยครับไม่เล็กนะครับ ประมาณนี้ครับเดิน สายน้ำนะครับในตัวนี้เป็นสาย DC นะครับ เป็น DC cable ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้คือกันตกนะครับ ตามมาตรฐานเขาต้องติดตั้งตัวกันตกเพื่อป้องกันไม่ให้ ช่างนะครับเดิน ออกไปฝั่งนี้นะครับเพื่อป้องกัน การตกกันหล่นด้วยนะครับ ต้องใส่ safety นะครับอยู่ด้านบนนะครับ ต้องใส่ safety นะครับ ไวไปมานี้นะออกนี้ น้ำก็มาจากฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือทางออก แล้วก็เดี๋ยวไปหาตู้ตัวนี้รวมกันหมดเลยมารวมทั้งชุดของกาวแล้วก็ชุดของ ไฟนะทั้งหมดนะครับสองชุดมาจากฝั่งนู้นชุดหนึ่งนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไฟ เป็น2เส้นนะครับ ก็คือฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ มันจะมีปั๊มน้ำนะครับ เพื่อ อัดน้ำขึ้นมาออโต้นะครับ แล้วก็ เป็นตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ แล้วก็ ตู้ฝั่งโน้นนะครับ จะรับไฟ DC ไปนะครับ แล้วก็ จะแปลงไฟเป็น AC ผ่านมาฝั่งนี้นะครับ เข้าไปหาห้อง MDB ของ ส่วนของ สถานที่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นแปลงมานะครับ แปลงมาเป็นห้องอินเวอร์เตอร์นะครับทำเป็นห้องอินเวอร์เตอร์ ส่วนมากจะใช้ของยี่ห้อหัวเว่ยนะครับ หัวเว่ยตอนนี้มาแรงมากหัวเว่ยนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ เป็นของหัวเว่ยนะครับ ตอนนี้ทางขึ้นก็จะมีราวกันตกเรียบร้อยนะครับ ก็ทำมาได้มาตรฐานนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ ได้มาตรฐานราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้ไปเป็นเคเบิล AC ฝั่งนู้นง่ายๆ เข้าหาห้อง MDB แล้วก็ เป็นไฟ AC นะครับ เข้าไปใช้ในระบบทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับก็วันนี้ผมเข้ามา ล้างนะครับ เข้ามาล้างแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆพอเข้าใจกันนะครับ ก็ให้เข้าใจว่าถ้าเกิดเพื่อนๆติดตั้งระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ สำคัญเลยนะครับ กันฟ้านะครับ ต้องวางให้เต็มเลยนะครับ วางให้เต็มนะครับ อันตรายต่ออุปกรณ์ถ้าเกิดฟ้าลงแล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันราคาสูงนะครับ แผงก็ราคาสูงนะครับ ไม่คุ้มนะครับถ้าเกิดเราไม่ติดตั้งระบบกันฟ้านะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมด้วยกับนะครับ งานนะครับล้างแผงนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับ ของนายช่างนะครับผมนะครับ เข้ามาสำรวจก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยว ว่างๆเจอกันใหม่นะครับผม ก็ขอขอบคุณครับกับช่างแบก แผ่นโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ